พ่อแม่พี่น้องครับ หลังจากที่หว่านแล้วนะครับหว่านพันธุ์หญ้าลงกับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือการให้น้ำครับ หลังจากการปลูกนะครับ เพราะว่าพื้นที่ที่เฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นพื้นที่บ่มีน้ำแล้วก็ค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ มื้อแรกเลยเพิ่นก็เลยได้เอาน้ำใส่นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิมาถามเสี่ยตั้มถึงระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำที่ให้อยู่เขาเอิ้นว่าแบบใดครับเสี่ย
ผมใส่สายเทียนน้ำพุ่งสาย PP นะครับ
อ๋อเป็นสาย EP
ครับ
เป็นเทปน้ำพุ่ง
เดี๋ยวมาเบิ่งกันก็ได้
นะครับ เดี๋ยวให้ตากล้องเพิ่นตามผมมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือเป็นสาย ET นะครับ
EP
EP
ครับ
E ตัว E แล้วก็ตัว P
ครับเทปน้ำพุ่ง
เทปน้ำพุ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอู้เป็น
ไอ้พุ่งมันไฟจังซี่
เนี่ยนะครับ เป็นฝอยเป็นฝอยจังซี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
นี่เริ่มแรกให้ต่อสายเมนก่อนเห็นบ่
อ๋อ
ต่อ PVC
มีการว่างสายเมนไว้ก่อน
วาง PVC แล้วก็เฮ็ดวาล์วปิดเปิดทีละล็อกทีละล็อกทีละล็อก
ครับผม บันนี้เสียตั้ม ใช่ช่องไฟนี่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
เม็ดน้อยๆเม็ดกว่าๆเม็ด 50ครับเม็ด50 เพราะว่า
เมตร50 ครับ
เขา
อ๋อมันจะเป็นอุโมงค์เนาะ
ปกคลุมกันพอดีครับ
เป็นรัศมีเขาเอิ้น
รัศมีเส้นนั้นถึงเส้นนี้เส้นนี้ถึงเส้นนั้น
รัศมีนะครับถึงพอดีกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ150นะครับ
ครับ
ช่องไฟนะครับจะเป็น
ครับ 150
150ข้อดีของการ
เมตร 50
ไม่
เออ
150 เส้น
150 เส้น
<laughs> ข้อดีเสียข้อดีที่เขาเลือกใส่
ผมว่ามันซุ่มถูกตารางนิ้วเลยนะ
อ๋อ
แต่ประหยัดน้ำนำ
คือความถี่ของน้ำนี่มันเสมอกันไปเลยบ่มีว่ามองจุดใดสิบ่ถือ
ครับ คือเห็นบ่สองล็อกนั้นเขาปิดไปแล้ว
ครับผม
คือเขาปลูกแค่เขาเปิดแค่15 นาที
อ๋อ
แล้วก็ปิดแล้วแล้วมาเปิดอีกสองล็อก
ครับ อันนี้คือ
ครับ
เป็นระบบเป็นสาย ET เนาะ
EP เทปน้ำพุ่ง
EP นะครับ EP นะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็ที่ได้นี่ก็คือความชุ่มชื้นนะครับ ที่เสมอกันนะครับ เบิดแถวตลอดแถวตลอดแนวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่คือการเฮ็ดระบบน้ำผมซื้อว่ามันเปลืองน้ำบ่หรือว่าจังได
ครับ บอครับประหยัดน้ำกว่าแมนครับ
บ่เปลือง เป็นประหยัดน้ำกว่าจะเป็นพวกสปริงเกอร์หรือว่าหยัง
ครับ ครับสปริงเกอร์ใช้แม่นแถวหนึ่งผมต้องใช้เวลาเปิดเป็นชั่วโมงเลยอันนี้15 นาทีปิดละแถวหนึ่ง15
อ๋อ
นาที15 นาที15 นาที
ครับ
ครับแล้ว
บัดนี้ค่าใช้จ่ายแพงบ่ในการเฮ็ดน้ำเฮ็ดแบบบ่แพงแม่นบ่
บอครับ เทป น้ำพุ่งนี้ ราคาประหยัดแห้ง
อ๋อราคาประหยัดแฮง
ครับแต่ว่าเขาอาจจะใส่แต่บ่ทนแต่ว่าอันนี้2 ปีแล้วเด้
อ๋อบ่ทนนี่แต่ว่าเขาใส่2 ปีแล้ว
บ่ทนแต่ว่า 2 ปีแล้ว
2 ปีนะครับก็ถือว่าใส่ได้เนาะ
ครับ ครับถือว่าใส่ได้
ถือว่า ทน
ราคาหลักร้อย
ราคาหลักร้อย
ครับ
บ่แพงก็ไปหารอซื้อเอา
โอเค แม่น
นะครับ อันนี้บอกว่าได้เพิ่นบ่ได้สปอนเซอร์นะครับ
แม่น
<laughs> เพิ่นบ่ได้สปอนเซอร์นะครับผมก็เลยบ่เว้าถึงให้นะครับคันอยากได้ก็อยากให้เว้าถึงก็ต้องสปอนเซอร์นะครับเด้อ บัดนี้การให้น้ำการอิหยังนี่เฮาให้จั่งใดอาทิตย์ละเทื่อหรือว่าจั่งใดครับเสี่ย
เบิ่งเอาครับเบิ่งสภาพอากาศ
เบิ่งสภาพความเหมาะสม
แม่น ครับถ้าเขาแห้งก็
คันแห้งๆเฮาก็ให้
ครับแม่นครับ
คันบ่แห้งเฮาก็บ่ให้
ครับแม่น
นะครับอันนี้โอ้ระบบน้ำเพิ่นดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าถ้าเบิ่งระบบน้ำนำแน่เพิ่นว่าเพิ่นบอกผมนะครับตอนแรกว่าสิเมื่อเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่ได้เมื่ออีกนะครับเพราะต้องเบิ่งระบบน้ำเพราะว่าระบบน้ำอยู่นี่เท่าที่ผมไปถ่ายทำมานี่คือเป็นหม่องเดียวที่เป็นระบบน้ำแบบนี้นะครับผมชื่อว่า ก็เลยมาคิดย้อนหลังว่าเป็นหยังของเสี่ยตั้มนี่จังได้ผลผลิตในการปลูกหญ้าในที่โน่นนะครับเพราะว่าเพิ่นมีการจัดการแล้วก็เฮ็ดระบบน้ำเป็นอย่างดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ